สวยมากๆครับทุกคน สะพานตรงนู้นก็สวยเห็นไหม โอ้บรรยากาศ คือดีสุดๆไปเลย โอ้โห ผมนึกว่าในภาพวาดนะเนี่ย โอ้มาดูมาดู นี่นะครับผมมาถึงแล้ว ผมมาถึงแล้ว โอ้สวยมากๆ แต่หน้ายังไม่ได้ล้างเลย แต่ภาพมันมันเหมือนภาพวาดเลยนะครับทุกคน มันสวยมากๆ มันเหมือนภาพวาดที่เราเห็นในในภาพที่ นักจิตรกรรมจิตรกรที่ ละเลง สีลงไปในภาพวาดนะ ในกระดาษนะ เห็นไหม ไปดูอีกรอบครับ สวยมากๆ จะให้ดูแบบ ร้อยแปดสิบองศาพอนะ โอ้ ก็จะได้เห็นยินเสียงกาด้วยนะครับผม สวยมากๆ ตรงนี้สวยสุดแล้ว โอ้โห นี่ทางมาเรานะ สวยมากๆครับ สวยจริงๆ เอา เอาค่อยๆอัพแล้วกันเนาะ อี พี นี้ก็สองนาทีพอ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน